วันนี้ครูน่านฟ้าจึงสอนเรื่องชั้นบรรยากาศ บรรยากาศคืออากาศที่ห่อหุ้มโลกตั้งแต่พื้นโลกขึ้นไปมีห้าชั้น โทโพสเฟียร์ชั้นนี้มีไอน้ำมากก่อให้เกิดเมฆหมอกพายุ มีสิ่งมีชีวิตอยู่หากชั้นบรรยากาศมีระยะศูนย์ถึงพันกิโลเมตร หากเกินนั้นไปไม่มีอากาศนะ สตราโตสเฟียร์ชั้นนี้ไม่มีเมฆแก๊สโอโซนกรองรังสี ยู วี เครื่องบินชอบบินชั้นนี้ มีโซสเฟียร์มีอากาศบางเบาแต่หนาแน่นมากพอจนทำให้อุกกาบาตเกิดการเผาไหม้ในชั้นนี้ หากชั้นบรรยากาศมีระยะศูนย์ถึงพันกิโลเมตร หากเกินนั้นไปไม่มีอากาศนะ เทอร์โมสเฟียร์อากาศชั้นนี้มีแก๊สเป็นประจุไฟฟ้า เรียกว่าไอออนสามารถสะท้อนคลื่นวิทยุได้ มีแสงออโรรา เอ็กโซสเฟียร์มีอากาศค่อยๆเจือจางลงเมื่อความสูงเพิ่มขึ้นจนเข้าสู่ชั้นอวกาศหากชั้นบรรยากาศมีระยะศูนย์ถึงพันกิโลเมตร หากเกินนั้นไปไม่มีอากาศนะ หากชั้นบรรยากาศมีระยะศูนย์ถึงพันกิโลเมตร หากเกินนั้นไปไม่มีอากาศนะ